ฟังด่วนทีมชาติไทยทำเกาหลีใต้ซึมหนัก ขณะที่ซนฮึงมินรับเองเล่นที่ราชมังคืองานยาก มิเคลสันมั่นใจ 40 องศาทำเกาหลีสะเทือนแน่ พร้อมฝากแฟนช่วยเชียร์ช้างศึกให้ดังกระหึ่ม Energy พุ่งกระทุ้งคู่แข่งในบ้าน เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ YouTube ต้องซุยมุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันฝากด้วยนะครับ แล้วก็แนะนำนี่เลยนะ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่น ๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้ว ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ยังคงอยู่ในเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ อย่างที่ทราบว่าทัพช้างศึกของเรา หลังจากที่บุกไปเสมอเกาหลีใต้ ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียถึงโซลเวิลด์คัพด้วยสกอร์1-1 สร้างความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทย และก็เปิดโอกาสในการลุ้นเข้าสู่รอบคัดเลือกบอลโลกโซนเอเชียรอบ 18 ทีมสุดท้าย โอกาสยังได้ไปสูงมากๆอยู่ในมือของเราเองด้วยนะครับ ทีมชาติไทยก็เดินทางกลับมายังเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่ผมรายงานไป มีแฟนบอลมารับรวมไปถึงนะครับอีชิก็ให้นักเตะฝึกซ้อมต่อทันทีเลยเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ แต่ไม่ได้ซ้อมหนักมากก็ให้นักเตะ recovery ร่างกาย แล้วก็ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมอีชิก็จะกลับมาฝึกซ้อมแบบเข้มข้น พร้อมกับใส่แท็กติกเข้าไปอย่างละเอียดให้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเกมเสมอเกาหลีใต้ เพื่อให้ทีมชาติไทยสู้เกาหลีใต้ได้ดีขึ้นกว่าเดิม กว่าช่วงที่ผ่านมาด้วย กว่าช่วงนัดที่เสมอก็พูดง่ายๆว่าดีแล้วใช่ไหมอิชิอิต้องการทำให้ทีมชาติไทยดีกว่าเดิมครับ โอ้โห เรียกได้ว่าโค้ชอิชิตอนนี้เน้นมากแล้วก็เป็นที่รักของแฟนบอลชาวไทยจริงๆ และผมพูดเลยนะครับคุณผู้ชมมันเป็นควันหลงมันเป็นเอฟเฟกต์พอทีมชาติไทยเราเสมอเกาหลีใต้ได้ที่โซลเวิลด์คัพเนี่ยมันทำให้เรามั่นใจมาก และพร้อมจะสู้แบบสุดใจที่ราชมัง แต่ผิดกันกับเกาหลีนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่พวกเขาเสมอไทยเนี่ยล่าสุดพวกเขาก็เดินทางถึงยังประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการฝึกซ้อมวันนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งเกาหลีใต้เนี่ยโอ้โห โดนยับครับเสมอไทยปุ๊บเนี่ย ทั้งแฟนบอลเกาหลีสื่อเกาหลีเนี่ย ด่าแล้วก็วิจารณ์นักเตะยับอย่างที่ผมได้รับรายงานไป ซึ่งทำให้นักเตะเกาหลีใต้เนี่ยแลดูซึมๆพอสมควรนะครับ แลดูว่าเสียความมั่นใจอย่างคิมมินแจเนี่ย คิมมินแจคือผู้เล่นที่โดนแฟนบอลและ สื่อเกาหลีโจมตีหนักมากว่าเฮ้ยนี่คุณคือระดับโลกนะคุณเล่นกับบาเยิร์นคุณคือแชมป์กันโชเซเรียอิตาลี แต่ทำไมนัดที่เจอไทยคุณพลาดง่ายๆคุณเบียดปะทะแพ้นักบอลไทยคุณโดนนักบอลไทยอย่างสุพนัทเนี่ย วิ่งโฉบผ่านหน้าเข้าไปยิงมันเกิดอะไรขึ้น นี่คือการตั้งคำถามถึงคิมมินแจนะครับ คิมมินแจเนี่ย เปิดใจเลย เขาบอกว่ายอมรับเลยว่าเกมที่เสมอไทยเนี่ยเขามีความผิดพลาดขอโทษแฟนบอลด้วย ยอมรับจริงๆว่าทีมชาติไทยเตรียมตัวมาอย่างดีและมีบางอย่างทางด้านเทคนิคที่พวกเขาทำได้ดีกว่าที่เราคิด เราไม่ได้พิจารณาถึงเรื่องนี้กันสักเท่าไหร่ พอคิมมินแจพูดมาตรงนี้เนี่ยมันดูเหมือนว่าเกาหลีประมาทไทยและไม่ค่อยทำการบ้านไม่ค่อยรู้ข้อมูลมันทำให้แฟนบอลเกาหลีและสื่อเกาหลีก็วิจารณ์จุดนี้ว่าเฮ้ยฟุตบอลสมัยใหม่คุณจะไม่สามารถประมาทใครก็ได้เลย ถ้าคุณยังประมาทแบบนี้คุณก็มีสิทธิ์จะโดนอีก นี่ครับเห็นไหมว่าชัดเจน แล้วก็ยังมีแฟนบอลเกาหลีใต้นะครับคุณผู้ชม ในโซเชียลของพวกเขาเนี่ย โพสต์ด่าหนักมากโพสต์ด่าสมาคมเกาหลีใต้ โพสต์ถึงหลายเหตุ หลายอย่างเขาบอกว่า บอลเกาหลีใต้ถ้าคุณยังเล่นแบบนี้คุณหวังแต่ความสามารถเฉพาะตัวคุณก็จะล้าหลังแม้แต่เจอทีมอาเซียนคุณก็ยังจะสู้ไม่ได้กองหลังก็เล่นกันแย่ นอกจากนี้ยังบอกว่าที่เกาหลีเป็นแบบนี้เพราะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลไม่ฟังเสียงของคนอื่น และไปแต่งตั้งวานซุนฮงเข้ามาทำทีม ซึ่งเขาคือโค้ชขัดตาทัพ เขายังไม่พร้อมจะพาเกาหลีใต้ชนะ นี่คือโซเชียลของเกาหลีเดือดมากๆจริงๆนะคุณผู้ชม ขณะที่พี่วิทย์วิเคราะห์บอลจริงจัง ก็ไป หาหน้าหนังสือพิมพ์เกาหลีใต้มา เกาหลีใต้บอกว่านี่คือความอับอายที่เล่นในบ้านแต่ไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ เขารู้สึกผิดหวัง กับ นักฟุตบอลมากในตอนนี้ประมาณนี้เลยครับ เรียกได้ว่าโอ้โห เกาหลีใต้ผิดหวังจริงๆมันส่งผลจริงๆนะบอกเลยว่าพอโดนวิจารณ์โดนด่ายับแบบเนี้ย ขณะที่ซอนฮึงมินเนี่ยนี่คือนักเตะระดับโลกนะครับ ซอนฮึงมินเนี่ย หลังจากที่พูดหลังจบเกมว่า ก็แน่นอนเกมที่เจอกับไทยเนี่ย เกาหลีหาโอกาสเข้าทำได้แต่ยิงไม่เข้าบวกกับประตูไทยหนึบแล้วก็เคารพในการเล่นเกมรับของทีมชาติไทย ล่าสุดซนฮึงมินเปิดใจอีก บอกเลยนะครับว่าเกาหลีใต้ตอนนี้ต้องลืมความผิดหวังและกลับมาให้ได้ในเกมที่จะต้องไปเยือนราชมัง แต่ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน เขาบอกว่าในการที่ต้องไปเยือนทีมชาติไทยที่ราชมังเนี่ย ไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับเกาหลีใต้อย่างแน่นอนเขาบอกว่าไม่มีเกมที่ง่ายมันจะเป็นเกมที่ยากกว่านี้อีกเกาหลีต้องปรับปรุงจุดที่ผิดพลาดแต่สุดท้ายเขาจะทุ่มเททุกความสามารถเพื่อพาเกาหลีเก็บผลการแข่งขันที่ดีด้วยการเก็บชัยชนะให้ได้ อันนี้เป็นทางฝั่งเกาหลีที่ผมมาอัปเดตกันนะครับซนฮึงมินก็พยายามกระตุ้นแต่กระตุ้นของซนฮึงมินก็ยังยอมรับว่าเป็นงานที่ยากนะครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้โมเมนตัมมันมาทางทีมชาติไทยอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เห็นได้ชัดจริงๆคือนักเตะตอนนี้กำลังมั่นใจแต่ผมเชื่อว่า มั่นใจแบบนี้จะทำให้สู้กับเกาหลีใต้สนุกแต่อิชิอิคงไม่ปรับเปลี่ยนสไตล์คงไม่ไปเปิดแลกโหมกระหน่ำหวังถึงชนะแบบนั้นหรอกเพราะถ้าเล่นแบบนั้นเข้าทางเกาหลีแน่นอนอิชิอิน่าจะเล่นในแบบฉบับเจียมเนื้อเจียมตัวเล่นเกมรับรัดกุมไว้ก่อนเพราะอย่าลืมนะครับ เสมอเกาหลีใต้ที่ราชมังได้อีกหนึ่งนัดเนี่ยมันก็โคตร perfect โอกาสเข้ารอบคืออยู่ในมือเราชัดเจนซึ่งผมมองว่าอิชิจะเลือก choice นี้ซึ่งผมเห็นด้วยมาก ขณะที่นิโคลัสมิเคลสันครับคุณผู้ชม มิเคลสันบอกเลยนะครับว่าการที่ทีมชาติไทยจะได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลจะทำให้ทัพช้างศึกได้เปรียบโดยเฉพาะเรื่องของสภาพอากาศในไทยที่ค่อนข้างจะร้อนมาก น่าจะส่งผลกระทบต่อเกาหลีใต้แน่นอนเพราะเกาหลีเนี่ยเขาเจอแต่ความหนาวความเย็นมาตลอดมาเจอสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะปรับตัวยาก มิเคลสันนี่ส่งสัญญาณเตือนไปยังเกาหลีเลยนะแล้วเขาบอกว่าคนดูเต็มสนามและอยากให้แฟนบอลเนี่ย ส่งเสียงเชียร์ให้กระหึ่มที่สุดเพราะเสียงเชียร์เนี่ยมันจะเป็น energy สำคัญที่ปลุกใจนักฟุตบอลไทยสู้กับคู่ต่อสู้อย่างเกาหลีใต้เพื่อจะเก็บแต้มให้ได้ในเกมนี้มิเคลสันลูกโซ่โหชอบมากคือมิเคลสันเนี่ยผมพูดเลยนะว่า ทำไมเขาถึงสู้กับเกาหลีได้แบบไม่กลัวเพราะมิเคลสันเขามาจากยุโรปไงครับเพราะฉะนั้นไม่กลัวเอเชียอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เลยเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่จะทำให้ทีมชาติไทยสู้เกาหลีใต้ที่ราชมังได้มันขึ้นกว่าเดิม มิเคลสันนี่ของดีจริง บอกเลยว่าอยู่ยุโรปยาวๆเลยน้องอย่าเพิ่งกลับมาไทยตอนนี้ครับไปให้ไกลที่สุดในยุโรปและกลับมายกระดับทีมชาติไทยแบบนี้ต่อไปมีมิเคลสันเราหายห่วงและก็สบายใจนะครับ แล้วก็มีปฏิวัติคำไหม ปฏิวัติคำไหมก็ปลุกใจเหมือนกันเขาบอกว่าจากการที่โชว์ฟอร์ม super save ไปถึง 7 ครั้งเนี่ย ก็ทำอย่างสุดความสามารถก็ดีใจที่ทีมเก็บ 1 แต้มที่เป็น 1 แต้มล้ำค่าเพราะเกาหลีใต้เนี่ยเป็นทีมที่มีคุณภาพลำดับต้นๆของเอเชียพวกเขาไปบอลโลกรอบสุดท้ายประจำเกมรุกเกาหลีใต้เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ซอนอีคังอินแต่เขาบุกกันมาทั้งทีมแน่นอนว่าในช่วงที่ผ่านมาทีมชาติไทยรู้สึกกดดันเป็นธรรมดาเราไม่อยากเสียประตูเพราะถ้าเสียแล้วเรามีโอกาสแพ้ในเกมเราโดนบุกตลอดแต่พวกเราทุกคนก็พยายามช่วยกันอย่างเต็มที่ ส่วนแฟนบอลก็ชื่นชมรู้สึกดีใจที่ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นทราบว่าตอนนี้ตั๋วขายหมดแล้วก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์มากดดันเกาหลีให้เยอะๆพวกเราจะทำอย่างเต็มที่และวิ่งสู้ฟัดเหมือนเดิมนี่ครับโอ้โหเอาสิครับอย่างที่บอกว่าบทสัมภาษณ์ของนักฟุตบอลไทยตอนเนี้ยพออ่านออกมาเนี่ยมันรู้สึกฮึกเหิมมากขึ้นกว่าเก่าตั้งแต่อีชิเข้ามาเนี่ยเขาปรับ mindset ของนักฟุตบอลไทยให้มีความเป็นนักสู้มากขึ้นดูได้จากบทสัมภาษณ์เนี่ย มันจะบทสัมภาษณ์แบบไซโคคู่แข่งมากขึ้นไม่ได้สัมภาษณ์แบบเมื่อก่อนที่เฮ้ยเดี๋ยวไปประสบการณ์ไม่มีแล้วครับทุกคนไซโคทุกคนต้องการที่จะสู้ให้ได้เพื่อจะมีแต้มและไปบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 18 ทีมสุดท้ายให้ได้รอติดตามนะครับบอกเลยว่าตอนนี้ทัพช้างศึกของเรากำลังกระหายกำลังมั่นใจ สู้มันแน่นอน เดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะครับวันอังคารนี้ 26 มีนาคม 1 ทุ่มครึ่งสนุกสุดมันแน่อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดอ่ะคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างข่าวสารผมจัดให้เต็มๆแล้วนะครับฟินกันไหมลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็คลิปนี้นะครับแนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm และคลิปนี้นะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เปิดพื้นที่คุณผู้ชมคอมเมนต์กันแบบจัดเต็มรวมไปถึงช่วยกันกดติดตามกด Subscribe กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยนะครับมุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันอีกไม่กี่พัน sub เองฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับฝากหน่อยนะใครยังไม่กด sub กด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยถือว่าช่วยกันเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานต้องซุยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ